สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
น้องนนท์เตรียมแผนอะไรเนี่ย
แกล้งพี่มิกวันนี้ เอาพริกกับกระเทียมยัดใส่ทุเรียนคุณผู้ชม
ตอนนี้น้องนนท์เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเอากี่เม็ด
กำลังเตรียม สักสิบเม็ดดีไหม
โอ้ สิบเม็ด แค่เม็ดเดียวก็ร้องไห้แล้วนนท์เอ้ย
พี่มิกซะด้วย
นี่นี่เดี๋ยวเอาพริกยัดไปตรงนี้
เอาตรงไหนตรงไหน
เขาเขานั่งอยู่ฝั่งนี้เขาต้องกินภูนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะ ยัดเลยยัดไปลึกๆไม่ต้องเม็ดใหญ่ก็ได้เอาเม็ดเล็กๆยัดง่ายๆ
เดี๋ยวแสงข้าง เดี๋ยวๆชนะสูตร
นั่นแหละยัดไปยัดเข้าไป
อึ๊บ อึ๊บ
เดี๋ยวกัดไปก็โดน
เฮ้ยเนียนนะเนี่ยพี่เกม
เนียนเนียนแล้วก็ปิด
เดี๋ยวผมขอยัดเข้าไปลึกๆหน่อย
นั่นแหละ ตอนนี้เดี๋ยวจะมาแล้วนัดนัดไว้ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ใส่ไป
ตรงไหนอีกตรงนี้ไหม
ทุกภูเลยนี่
เดี๋ยว
ทุกชิ้นเลยสามชิ้น
ยัดตรงไหนดีให้มันเนียนอะ
ใส่ไม่ได้แต่ทุเรียนเหลืองมากเลยนะครับคุณผู้ชมอร่อยมากเมื่อกี้
สีสวย ผมลองชิมแล้วเมื่อกี้เนี่ย
นั่นแหละยัดไป
อุ้ยพี่เกมตรงนี้เนียนมากเลย
นั่นแหละต้องยัดประมาณในมุมซอกหน่อยถ้ายัดตรงนี้มันจะอ้ามันโดนมีด
เออเอาออกก็ได้อันนั้น
เอาอีกสักเม็ดหนึ่ง
ตรงไหนอีก ตรงตรงนี้ไหม
ข้างล่างนี่ เดี๋ยวเดินข้างล่างนี้ไม่กินหรอก เอา
ระแวงระแวง
เอานี่นี่หัวมุมนี้ จะเลย
เขี่ยให้มันลึกๆโอเค
เออกระเทียมด้วย
เทียมกระเทียม
กระเทียมหัวเล็กๆหน่อยเออนั่นแหละหัวประมาณเดี๋ยว
หาก่อนหานี่ อันนี้เล็กสุดละ
จะไป
ไหนดี
มุมนี้มุมนี้ยัดไป นั่นแหละมันขาวมันเป็นไรหรอกมันก็ปิด
ปิดได้ปิดได้
นั่นแหละ
เฮ้ยเนียน
ยัดอีก นี่ตรงกลางนี่ มีเพื่อนพี่น้องนะครับบอกว่าให้แกล้งนะครับผมวันนี้ก็ นึกขึ้นได้นะครับ
จัดให้ตามคำขอ
จัดให้ตามขอเลยนะครับ วันนี้แกล้งน้องมิกก่อนนะครับน้องนนท์รอวันหลัง
อ้าว ผมต้องระวังตัวซะแล้ว
ให้ทุกถึงนั่น ทุกถึงท่านนะนะทุกนั้นก็จะถึงตัวนะครับผมวันนี้
ฮะ พี่เกมเรียกผมมาทำแล้วเนี่ย
มาอีกอีกชิ้นหนึ่งกระเทียมอ่ะ
นี่ไป
เห็นดูไม่สะใจเลย
ไอ้ โอ้โหเม็ดใหญ่ไปไหมนะ
นี่
อือหือ โอเค
เดี๋ยวเราเก็บงานทีหลังใส่ไปก่อน
ตรงไหน
นี่นี่อันนี้ ทีนี้กลางเลย อย่าให้เละอย่าให้เละ
มับ เดี๋ยวผมค่อยๆยัด อึ๊บนี่ปิดปากรู
โอเค
เนียนกิ๊บ
วันนี้ทุเรียนมันสุกไปนิดนึงครับผมมันเละมันไม่ได้กรอบนอกนุ่มในนะครับนี่
ใช่
ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผมฝั่งน้องมิกน้องมิกนะครับอันนี้ฝั่งของผม
โอเค ผมอยู่ตรงกลาง
อ่าเดี๋ยวจะให้เราจะให้น้องมิกกินอันที่ยังไม่ยัดนี่ก่อนแล้วก็ให้เขากินของเขานะครับผม
เดี๋ยวต้องเก็บงานก่อนเก็บงาน
เดี๋ยวเก็บงานก่อนเดี๋ยวเราต้องเรียงดีๆก่อนโอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับก็มาแกล้งน้องมิกนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มานะครับอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมนัดเวลาไว้นะครับตอนนี้ก็ยัดพริกกับกระเทียม เสร็จเรียบร้อยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องมิกจะเป็นยังไงนะครับ
ผม เก็บ เก็บของ โอเคครับ
สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับและวันนี้นะทุกคนผมกับน้องๆนะครับจะมากินทุเรียนหมอนทองนะครับวันนี้เป็นทุเรียนที่ลูกใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ฮะคุณผู้ชม
ทุเรียน
นี่กินกันคนละ
โห
พูหนึ่งก็น่าจะอิ่มแล้วนะ <laughs> คุณผู้ชมนะ
มันเยอะมาก
<laughs> โอ้โห มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับไม่พูดมากเสียเวลา
อันนี้ลูกใหญ่ไหมพี่เกม
ลูกใหญ่ครับพี่ซื้อมาหกกิโลครึ่งนะครับมีคลิปปอกอยู่นะครับผมอ่าคุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะครับว่า ลูกใหญ่หกกิโลเนี่ยปอกได้ เนื้อกี่กิโลนะครับผมอันนี้ผมปอกมาแล้วนะครับ
ใหญ่มาก
แต่ลูกแต่ลูกนั้นสิบโลได้กินแค่สองกิโลได้ไหม
ใช่ไม่ถึง <laughs> กับไม่ถึงสองโลมั้งอันนี้ลองกินอันนี้นี่ใหญ่มากเลยแต่นี่อันอันนี้กรอบแต่อันนี้จะเละนิดนึงละ
โอ้โห
อุ้ย โอ้โหนี่นี่กรอบแล้วนะพี่เกม
นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่กรอบมันเละแต่อันนี้จะกรอบดีพวกเนี้ย ช่วยกินเละก่อน
กินกินไปทีละเม็ดใช่ไหม
ใช่เอากินเละนี่ก่อนมา
ใหญ่มากครับทุกคนใหญ่เท่ามือเลยกำได้
มาคุณผู้ชมครับโอ้โหทุเรียนหมอนทองครับผมนี่
โอ้
โอ้โหใหญ่เท่ากำปั้นเลยอะ
โห
อ
อุ้ยื
ม
ไงฟิน
อืม
อื้อหือ
อืม
เออนะ
อันนี้จะเละหน่อยมันก็จะมีความหวาน
ใช่
หวานหอม
อืม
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 ไม่หน่อยแล้วผมว่าไม่หน่อยแล้วทุกคน
ไม่หน่อยแล้ว โอ้โห นี่แหละทุเรียน
รสชาติของทุเรียนที่แท้ทรู
อืม มันฟินมาก อืม
อืม
ดีพี่เกมพี่เกมไม่ไม่ไม่ได้เหมือนในตอนที่เรามาบอกกันนะนะ
ต้อง
ใช่ไหม
ที่ผมใส่ชุดนักเรียนอะ
อ๋ออันนั้นลูกใหญ่เปลือกหนามากแล้วก็ได้เนื้อน้อยมาก
อืม โหอันนี้เม็ดนิดเดียวเอง
อืม
เม็ด
แต่ของพี่เม็ดใหญ่นะ
อุ้ยเนื้อ
ซื้อ
อืม
ซื้อมาเป็นพัน ลูกนั้นอะได้กินแค่ประมาณไม่ถึงพัน
ใช่ ไปกินน้อยมากเลยครับอันนั้นนะ
อันนี้คือ
น่าจะไม่ถึงห้าร้อยด้วยซ้ำนะที่กินกันวันนั้น
<laughs> อันนั้นขาดทุน
ปีที่แล้ว
ใช่ แต่นี่เม็ดใหญ่นะเนี่ย
อืม
อันนี้ครับคุณผู้ชม
เม็ด
อันนี้ห้าบาท
โอ้โหค่าบัตรนี่ขาดขาดทุนแน่นอน
อืม ยี่สิบนะอันเนี้ย
โหแล้วเกือบสองร้อยเนี่ยคุณผู้ชม
อือหือ
ตีไป นี่ อืมนุ่มๆ
มันหวานหอมอ่ะ อืม
อืม
มันหอมมากแล้วมันก็นุ่ม
อืม บะหมี่เม็ด มันรีบ
ใช่ไม่มารีบผมเอาไม่ออกไปแล้วยังอยู่ยังเหลือเนื้ออยู่เลยโอ้โห
นิดเดียว
โอ้โห อืม
อืม
หมอนทองครับหมอนทอง หมอนทองครับหมอนทอง
ไม่ใช่หมอนทองหมอนข้างแล้วเนี่ย <laughs> เริ่มเทิมเลยอ่ะ
ใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่มาก
<laughs>
เนี่ยอยากกินแบบนี้ทุกวันนะคุณเกม
กินแบบนี้ทุกวันงบไม่มีครับ
เอาไปกันโอ้โห
เรื่องภูกลาง
ต้องค่อยๆดึงเลยมันจะนี่
มันจะหล่น
มันจะเละมันจะเละเอา
บอกไปภูเดียวก็
มัน
นี่เหมือนกันนะพี่เกม
นี่มันสุกอะเนาะถ้ากรอบนอกนุ่มในนี่น่าจะอร่อยกว่านี้นะ
ใช่
สำหรับคนที่ชอบหวานๆต้องกินแบบนี้
อืม โอ้ ข้าวเหนียวมูนบายบอ
อืม
ภูเดียวก็อิ่มอ่ะเอาจริงๆ
โอ้ย
อืม
อืม
หวานมาก หวานพอๆกับน้ำผึ้งเลยทุกคน
อืม เริ่มตึงแล้วครับผมท้องเริ่มตึงแล้วครับแต่ก็ต้องจัดอีกครับผม
ดูว่าเราจะกินหมดไหม
อันนี้ของพี่อันนี้ของพี่
อ๋อ
นะของเราเอง นี่ครับคุณผู้ชมกินด้วยกันครับผมทุเรียนหมอนทองปีนี้กินรู้สึกว่าเรากินบ่อยเหมือนกันแล้วเนี่ย
บ่อยมาก หกเจ็ดรอบแล้วเดือนนี้
ไม่เป็นไรของโปรดอะ
ของโปรดทุกคนเลย
บอกแล้วของโปรด
อือ
ไม่วันไม่วัน
นี่อันนี้กรอบนอกนุ่มใน
ก็แล้วนุ่มในนั่น
กลิ่นมันแบบ
เพราะผมว่าเหมือนกันนะพี่เกมดูเนี่ย
ทำไมอันนี้สุกกว่ามั้ง
อันนี้สุกกว่ามันดูเละกว่า อ
อื
ื
ม
มโอ้โห
อืม
เกอ
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ทำไมมันแน่นอย่างอะ
เอาสามคำหมดนี่เอาเอา
ได้
เอา
อุ้ย
สามคำหมดนี่นะ
อืมคำเดียวแล้ว
ผมเกือบ
คำเดียวไหม
อืมมันผมเอา
แฮ่นี่เดี๋ยวพี่
อืม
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 สองคำเนี่ย หมดเลย
เติมปอกมือ
เมืองบางก็มาตอมเนาะ
หอมหอมหอม
งามโมเรียนอ่ะ
แม่อันนู้นก็อันนี้แหละอ่ะ
อืม
เนี่ย
อืม
มาตอมไม่ได้ด้วยนะ
แมงวันหัวเขียวซะด้วย
ไม่ได้หัวเขียวหัวเหลือง
อื มอ๋อ
ทุเรียนอย่างมีเพชรวะน่ะ อืมกินพริกนี่เต็มๆละ
เฮ้ยขายของ
เฮ้ยขายทุเรียน ของมันแพงไม่เกี่ยวเล่น
โอ้โหพี่เกม
ให้ผมเล่นอะไรล่ะเนี่ย
ของมันแพงอย่าขายเล่นทำไม
อย่าอย่าให้ผมดู
ให้ผมเล่นอะไรเนี่ย
ฮะ
อย่าให้ผมดูกินไม่ลง
ให้ผมเล่นอะไรอ่ะเนี่ยทุกคนดูดิ
นะอะไรอะ
อะไรอะ
เนี่ยให้ผมเล่นอะไรอ่ะ
อะไรอะ
อะไร
มันคืออะไรอะก็ทุเรียนไงน่ะ
อืมทุเรียนเอาวางไว้ก่อน
อย่ามาวางเอ้
เปลือกมัน เปลือกทุเรียน
ย กินไม่ลง อืม
เปลือกทุเรียน
ผมว่าไม่ใช่อ่ะ ผมว่าไม่ใช่
แค่ทุเรียน
หนามมันไงหนามมันปัก
อย่าให้หล่นนะ
ผมว่าไม่ใช่หนาม
ไปกินไปเร็วๆ
ผมจะกินได้ไงมันเผ็ดอะเนี่ย
<laughs> อะไร มันมาจากไหนอ่ะนน
ไม่รู้
นน
ไม่เกี่ยว
พริกมาจากไหน
ผมกำลังมาถึงเมื่อกี้นี้
ก็
ไม่รู้เรื่อง
ว่าไปมาจากไหนพริกอะพริกก็ไม่รู้นะพี่เพิ่งแกะ มันน่าจะไปโดนพริกเนี่ยแหละพริกก็เลยยุบเข้าไปใน เม็ดทุเรียนเนื้อทุเรียน
อ๋อ
ใช่หรอ
ไอ้ยอันนี้มันมันเละ
ใช่โหจะได้ไปนี่กินไป
ของแพงของแพง กินให้หมด อืมโอ้โหมีความแน่น
บอกแล้วอย่ามาใส่ผสมกับพริกผสมกับพริกมา
ผมไม่รู้
พริกมันเลยเข้าไปปักกับในทุเรียนอ่ะ เห็นไหม
แล้วก็ปักสองฝั่งด้วยเหรอ
<laughs> มันก็ปักทั้งสองฝั่งอะไรหมดแล้วมีแค่นี้แหละดูแล้ว
โอ้โหผมอิ่มอ่ะพี่เกม มาขอไม่กินได้ไหมเนี่ย
อิ่มแล้วก็นั่งดูเลยเนี่ย
โอเค มันจุกอ่ะ
ไม่ไม่อิ่มเนี่ย ไม่ชอบกินทุเรียน
อือหือจับไปอย่างก๊อบเลยเหรอ
ผมชอบ อะไรล่ะ ก็ทุเรียนไง ผมชอบกลิ่นทุเรียนมันแบบมันมันหอมแบบ หอมหวานอะ
อือหือ
หืออะไร
ฝั่งนั้นเขาโดนอะไรอ่ะ
เขาเป็นอะไรเนี่ย
อืม
เคี้ยวเคี้ยว อย่าอมอมไม่ได้ห้ามอม
อะไร ไม่ยัง
ไม่รู้เผ็ด
ฮะ
ไม่เอาพริกพริก
ทุเรียน ทุเรียนบ้าอะไรเผ็ด
เออ
มันไม่น่าตำไปได้นะจริง
ไม่รู้ผมไม่รู้
พี่ผสมกับพริกมาเมื่อกี้
เออ
ๆอือหือ
หมดแล้ว
โอ้ my god โอ้ my god ดังกึบเลย
อ๋อเพชร ผมว่าแล้วพี่เกมทำไมยัดเยียดให้อันนี้อันนี้ให้ผมจัง
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
เธอขำกาเลย
ราคาตาเลย
ขาคาตา
อื้อหือ
อร่อยแล้ว
กะหูเพชร
มันคือสูตรใหม่ในการกินทุเรียน
เหรอ
ใช่มันทำให้มันจะดึง
เผ็ดเหรอ
เอางั้นกิน
รสชาติได้ ไม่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 ไอ้ใครว่าไม่กินไม่อยากลอง
อันนี้มีไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ไม่มีหรอก มันจะไปมีได้ไงล่ะ
เพชรเลยอ่ะ
<laughs> ไม่รู้นะ
ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องผมไม่เกี่ยวผมกำลังมา
แต่ผม
มันตอมแล้ว
เอ้ยเอ้ย
กินได้หมดเร็วรีบกิน
อร่อย โอ้กินดีๆโอ้ไอ
รีบกิน อืม
อืมโอ้ อืม
ไม่มีหรอกไม่มีใครแกล้งหรอก
แซ่บแซ่บหลาย อู้ ผมขอฉีกเอาผมกินไม่หมดอยู่แล้วอันเนี้ย
อื้อหือแสบปากหมดเลยทุกคน
เป็นไร
มันไม่น่าตำเข้าไปได้นะจริงๆอ่ะ
ก็พี่เกมเอาใส่ถุงมาไงพี่เกมบอกอยู่
ไอ้กระเทียม ยังมีทั้งพริก เขาก็เออ เขาก็เทียมแบบ
อะไร
โหทั้งพริกทั้งกระเทียมเลยนะ
ก็บอกแล้วผสมกับกระเทียมกับพริกมามันกิ้งไปกิ้งมาแล้วมัน
อร่อย อืมอร่อยอร่อย
พริกกับกระเทียมมันตำ
เป็นไรกินน้ำ
เผ็ดอ่ะ อื้อหือ
อืมเป็นไง
ไม่รวมไอ้ไม่ไม่รวมที่กลืนลงไปด้วยนะ
แล้วกลืนทำไมอ่ะ
เอาใครจะไปรู้ว่ามันเป็นพริกเป็นอะไรอ่ะ
อืม
เหรอ ไงอร่อยหอมหวาน
อืมหอมหวาน
เอากัดแล้วกินให้หมดถุงนั้นอ่ะ
การละกินให้หมดเลย ห้ามทิ้งเสียดายของ
ใช่แพงด้วย
อุ้ย โอ้เย่ โอ้เย่โอ้เย่
อะไร
เฮ้ยอย่าไปแงะมันมันจะเละ
ไม่เป็นไรเล็กก็กิน
กินเลยกินเลยอ๋อ
อ๋อเล็กก็กินครับเออเล็กก็กิน
เหรอเออเหรอ โอเค
โอ้มันมาปักมันมาปักเยอะจังอ่ะ
โอเค
เนาะ
อืมเล็กก็กินผมอะเอาสิ
ปักเยอะจังอ่ะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยใครใครทำอะไรไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาคืนนะกัน
ใครทำอะไรอ่ะ
โดนทำ
พี่เกมบอกให้ผมทำพี่เกมเป็นคนจับกล้อง
ไม่แต่พี่ไม่ได้ทำไงโดนทำไง
เหรอ
เออ
อืมกิน
ไม่เอา เอาเลย แล้วสังเกตไหมตอนแรกทำไม ตอนพี่จะกินอันนี้แล้วพี่เกมบอกให้เอาอันนี้สังเกตไหมตอนแรก
ทำไม มีอันนั้นด้วยเหรอ
ไม่ไม่มี แต่ที่ไอ้จะยิบอันเนี้ย
อ๋อ คือจะให้โดนที่ช้าช้า
เออ
ชัดชัด
เออ ที่ไอ้จะยิบอันนี้อะไรเกมไอ้ไอ้เกมเพิ่งยิบอันเนี้ย
ๆโอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดอ่ะ
พี่ก็จะไม่เผ็ดได้ไงล่ะ
ก็ว่า
โดนทำเด้อพี่ไม่ได้ทำนะ
อ้าวพี่เกม
พี่ไม่ได้ทำ พี่แค่จับกล้อง
มีอีกไหมเนี่ย
นนท์เป็นคนยัดเด้อ
ดูไม่ค่อยรุนแรงเลยอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าจำได้ว่ากลืนไปอีกสามเม็ด
อืม ไม่รู้เรื่องเด้อ
หกเจ็ด แปดเม็ด
อยู่ที่นนท์เด้อเปิดเปิดดูเลยดูดูคลิปเด้อนนท์เป็นคนทำเด้อ
อ้าว แล้วใครบอกให้ผมยัดนะ
นนท์ นนท์เป็น
ใส่ใส่ตรงนี้นะใส่ตรงนี้
นนท์นนท์นนท์เป็นคนคิดด้วยแล้วก็ทำด้วยนะครับ
เนอะ โอ้ไปดูต้นคลิปนะคุณผู้ชม
ไม่รู้เดี๋ยวไม่ไปดูเองนะครับผมโอเคครับคลิปนี้นะครับผมกับน้องๆก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบกันในคลิปต่อไปคลิปต่อไป สนุกกว่านี้ครับ
อ้าว